นิทานอีสปเรื่องแกะกับหมู
วันหนึ่งคนเลี้ยงแกะเจอหมูตัวหนึ่งอยู่ในท้องทุ่งซึ่งแกะของเขากำลังเล็มหญ้าอยู่
เขาจึงวิ่งแจ้นเข้าไปจับตัวเจ้าหมูตอนตัวนั้นอย่างรวดเร็ว
เจ้าหมูหวีดร้องเสียงหลงทันทีที่คนเลี้ยงแกะแตะมือบนตัวมัน ใครได้ยินเสียงดังขนาดนั้น
ก็คงคิดว่าเจ้าหมูจะต้องเจ็บปวดทรมานมาก แต่ขณะที่มันกำลังหวีดร้องและดิ้นรนเพื่อหนีให้พ้น
คนเลี้ยงแกะก็หนีบมันไว้ใต้แขนพลางมุ่งไปยังร้านขายเนื้อในตลาด พวกแกะในทุ่งเลี้ยงสัตว์ต่างประหลาดใจและขำกับพฤติกรรมของเจ้าหมูมาก จึงพากันตามคนเลี้ยงแกะและเหยื่อของเขาไปจนถึงประตูรั้ว
อะไรทำให้เจ้าร้องครวญครางขนาดนั้น แกะตัวหนึ่งถาม คนเลี้ยงแกะจับและอุ้มพวกเราออกจะบ่อย
พวกเราคงรู้สึกอับอายขายหน้าเหลือเกินหากร้องโวยวายจะเป็นจะตายอย่างที่เจ้าทำนี่น่ะ อะไรต่ออะไรมันคงดีหรอก หมูตอบขณะที่ยังคงกรีดร้องและตะกุยตะกาย เขาจับพวกเจ้า ก็เพียงเพราะต้องการขนของเจ้าเท่านั้น แต่เขาต้องการเนื้อของข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เป็นเรื่องง่ายที่จะแสดงความกล้าหาญยามที่ไม่มีอันตราย พุทธภาษิตอุกโกเตสูรมิชันติ ในเวลาคับขันย่อมต้องการคนกล้า